สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันตพงศ์กิติราชครับ ผมเรียนอยู่โรงเรียนมหาไถ่ครับ
ชั้น
อนุบาลสามทับสี่ครับ
โอเคครับ วันนี้น้องมิกกี้จะมาทำอะไรลูก
มาร้องเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยครับ
โอเคครับ
ไปเริ่มกันเลย
โอเค
ล้นเกล้าเผ่าไทย สู้รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขออภิวาท
เต็มเสียงลูก
เบื้องบาทองค์ภูมิพล
เต็มเลยครับ
ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝนจะโลพื้นลา แม้ว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพงทรงสู้ดันด้น แม้กายมองมน แต่ฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมใจ
<laughs> ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรง แผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ โอเคครับ ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ครับผม